พี่น้องนะครับดุอา ได้ยินแล้ว นะครับนะพี่น้องแหล่ทางไลฟ์สดก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียง ไม่มันตายไปแล้ว <laughs> ไม่ตัวนี้มันตายไปแล้ว นะว่าต้องเปลี่ยน หรือว่าหมดเบ็ดก็ไม่รู้ ก็ไม่ปลื้มครับผมมีสำรองอยู่ ครับเนี่ยผมมีสำรอง ไม่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบต
ปลื้มไม่นี่ดังอยู่เด้ ไม่ที่ทางไลฟ์สดนี่ นะครับ ดูอาแค่นี้นะ พี่น้องเห็นมาที่ผมชี้ไป ดุอาที่เขาว่าอัลลอฮุมมักฟิรลีซัมบี วะวัสซิลีฟีดารี วะบาริกลีฟีมารอซักตานี นะครับ หะดีษนี้จากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อ่านทุกค่ำคืนพี่น้องหนึ่งอัลลอฮุมมักฟิรลีซัมบี โอ้อัลลอฮ์เอ๋ย ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้อภัยโทษบาปไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่บาปที่เราแลเห็นและบาปที่เราแลไม่เห็น บาปที่เราเจตนาหรือไม่ได้เจตนา บาปที่เราทำมันในอดีตที่ผ่านมา วันนี้เราเตาบัต กับเนื้อกับตัว และไม่อนุญาต นะครับ ไม่อนุญาตให้วิจารณ์ ถ้าเราเตาบัตแล้วเนี่ยคนยังมาวิจารณ์เราเลยนี่ฮารอม นะครับ เราเคยทำมาในอดีตเราถุมแล้ว เราเคยซีนาเราไม่ซีนาแล้ว เราเคยกินเหล้าเราไม่กินเหล้าแล้วเราเคยเล่นการพนันเราไม่เล่นการพนันแล้ว เราเคยลักขโมยเราฉ้อโกงเราคืนทรัพย์สินเงินทองให้กับพี่น้องเราหมดแล้ว เราคืนหมดไม่ได้ตอนนี้ก็เราบอกพี่น้องรอสักเดียวพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำมาฉันก็รับผิดชอบ อะไรที่ฉันฉ้อโกงไปอะไรที่ฉัน นะ ทำไปฉันรับ ผิดชอบแต่ขอให้เรารอ นะครับ บางคนนี่คือทำไป นะ แต่รับผิดชอบไม่ไหว นะครับ แต่เราต้องเตาบัตต่ออัลลอฮ์และต้องรับผิดชอบ สิ่งที่ ผ่านมา หลังจากนั้นเราจะไปตำหนิเขาไม่ได้แล้ว ลายะญูซุลไม่อนุญาต อัลลอฮุมาอะลา ตาอนุญาตให้เรา นะครับไม่อนุญาต ให้ ตำหนิผู้ที่เตาบัตแล้ว นี่ผลเตาบัตไปแล้วยังหนังเล่นอยู่เลย ยังพูดไม่ดีกับเขาอยู่เลยแต่ถ้ายังเขาไม่เตาบัตที่พี่น้อง นะครับไอ้นั้นหวากันไป นะ ในเรื่องของการทำบาปมันยังทำอยู่เลย มันยังทำซินาอยู่เลย มันยังฉ้อโกงอยู่เลยมันยังลักขโมยอยู่เลย ไอ้นี่เป็นคนที่อันตราย นะครับ ฉะนั้นการเตาบัตก็ต้องเตาบัตให้จริง ต้องเสียใจให้จริงต้องละทิ้งต้องไม่คืนกลับไปสู่ การทำบาปและจะต้องคืนทรัพย์สินที่เรา นะ ไปทำการอาธรรมกับพี่น้องมา นั่นคือจะลุดพี่น้อง การทำบาปนะครับ ก็คือการสร้างศัตรูนั่นเอง ทำบาปกับพ่อแม่ก็เป็นศัตรูกับพ่อแม่ทำบาปกับลูกก็เป็นศัตรูกับลูก ทำบาปกับเพื่อนบ้านก็เป็นศัตรูกับเพื่อนบ้าน นะครับ ทำบาปกับใครก็ต้องเป็นศัตรูกับคนนั้น นะครับ นะโดยเฉพาะฮักกุลอาดัม นะ และชัยฏอนก็ยุแย่อยู่ตลอดเวลาคนที่มีบาปนี่อ่อนไหว นะครับหัวใจของเขานี่อ่อนไหว นะ หัวใจของเขานี่อ่อนไหวเพราะชัยฏอนนั่นคอยยุแย่ นะครับ โอกาสในการที่จะเขากลับมาเป็นคนดีนั้นไม่ใช่ง่าย นะถ้าหากว่าเราถลำเข้าไปในเรื่องของความบาปแล้ว ฉะนั้นข้อจะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ ขออภัยโทษบาปให้กับฉันด้วย นะครับ ละหมาดเตาบัตสองรอกะอัต ข้อจะอัลลอฮ์ตะอาลาว่าขออภัย นะครับ อิบาดัตบางอิบาดัตเนี่ยมันลบล้างบาปเล็กๆได้ เช่นการอาบน้ำละหมาด ทุกหยดของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเป็นการชะล้างบาป นะครับ เวลาเราอาบน้ำละหมาดหยดน้ำแต่ละหยดที่มันลงมา ชะล้างบาป เดินไปละหมาดมัสยิดก้าวต่อก้าวชะล้างบาป อุมเราะห์ต่ออุมเราะห์ ถ้าเรามีเงินเราไปอุมเราะห์ปีนี้ปีหน้าเรามีเงินไปแล้ว ชะล้างบาปสุกต่อสุกจุมอะห์ต่อจุมอะห์ก็ชะล้างบาป นะครับ การละหมาดเริ่มตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์เปิดประตูริสกี อัลลอฮ์ให้บาปถูกบาปนั่นที่เราทำมันมากองอยู่ที่หัวบานะ พอเรารู้กัว มันมากองอยู่ที่หัวบาพอเราสุญูดมันลุดพลุดออกไป นะครับ ทุกครั้งที่เราละหมาด นะ อย่าไปเถิมบาป อิหม่ามมาลิกเนี่ยแกเวลาเขาถามว่าไกฟะฮาลุกะไกฟะซอบาฮะ ไกฟะซอบาฮุก ปันเปลือมั่งในยามเช้าโอเชค แกบอกว่ายามเช้านั้นอายุเริ่มน้อย บาปเริ่มมาก ยามเช้าของฉันเนี่ยอายุฉันเลื่อนหน่อย นะครับแต่บาปของฉันเนี่ยพออายุมากมันก็เริ่มมาก ข้อจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อภัยบาปให้กับฉันเถิด นะครับ นะ วะวัสลีฟีดารีโอ้อัลลอฮ์ขอให้บ้านของฉันนั้นกว้าง บ้านกว้างคืออะไรล่ะไม่ใช่ว่าบ้านหลังย่อย นะ ไอ้นั่นก็คือ ส่วนหนึ่ง แต่บ้านกว้างที่แท้จริงก็คือยาอัลลอฮ์ขอให้บ้านฉันกว้างกว้างโดยความสบาย ไม่อึดอัดไม่อัตคัดคนที่อยู่ในบ้าน นะครับ นะ คนที่อยู่ที่บ้าน ในบ้านของเรานี้ นะครับ มีอีมาน มีการตักวา มีการละหมาดมีการซิกรุลลอฮ์ มีการอ่านอัลกุรอาน มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมมาเยือน มีแขกมาเยี่ยมมาเยือน ทำให้หัวใจเราเบิกบาน นั่นคือบ้านที่มีความสุขบางคนสร้างบ้านตั้งแต่ไม่เคยอยู่เลย ไปอยู่ในห้างนู้น ไปนั่งกินกาแฟอยู่ในห้าง บ้านหลังใหญ่โตก็ตั้งว่าใส่ไม่อยู่อยู่ไม่ค่อยได้ นะครับทำไทยคิดไม่ดีกับบ้านเลย เพราะเราไม่สร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศพี่น้องที่รักทั้งหลายทำให้บ้านเราสะอาด สะอาดโดยกุรอานสะอาดโดยการชะล้าง สะอาดโดยการทำความดีละเลยละทิ้งความชั่ว ไม่นินทาไม่ใส่ร้ายป้ายสี นะครับ นะ พยายามอย่าเอาเรื่องที่ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนั้น มาพูดในบ้านของเรา นี่บางคนเนี่ยหลักความไม่ดีเข้ามาในบ้านหมด มานั่งนินทาเพื่อนในบ้าน มานั่งใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนในบ้าน นั่นแหละมันทำให้บ้านเราเปื้อน มันทำให้บ้านเราสกปรก นะครับ สุญูดให้มากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนผู้ชาย อย่าทิ้งบ้าน นะครับ โดยที่เราไม่ละหมาด ละหมาดสุนัตเสร็จอาบน้ำละหมาดที่บ้านละหมาดสุนัตสองรอกะอัต รอวาเต็บพี่น้อง นะถ้าหากว่ามีรอวาเต็บ ก่อนละหมาด นะครับ หรือหลังละหมาด ให้รบมา ละหมาดที่บ้าน แต่ผู้หญิงนั้น นะครับสถานที่ที่ดีที่สุด ของเธอ ในการละหมาดนั้นก็คือ สถานที่ที่อยู่ในบ้านที่หลับตาคนที่สุด เกาะรุนใบนบีบอกว่า สถานที่ละหมาดของสตรี ที่ดีที่สุดนั่นก็คือก้อนบานไม่ถึงว่าสถานที่ที่หลับตาคน มากที่สุด นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายบ้านนี้สำคัญ นะครับ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ้านของเรานั้นกว้าง นะมีริสกีที่เพิ่มพูน มีลูกหลานที่อีมานมีคู่ครองที่มีความสุข มัรอะตุสซอลิฮะห์ นะครับ วะบาริกลีฟีมารอซักตานีและโอ้อัลลอฮ์ขอให้ริสกีที่ฉันได้หานี้ เป็นริสกีที่บารอกัต ริสกีที่บารอกัตก็คือริสกีที่เราหามาจาก แหล่งที่ฮาลาล เรามาใช้จ่ายในหนทางที่ฮาลาล นะครับ ริสกีที่กินที่ใช้แล้วให้ประโยชน์กับตัวเราเอง นะครับ อาหารที่เรากินไปจากริสกีที่เราหามา ให้ลูกให้ตัวเราให้ลูกหลานของเรา แบ่งปันให้กับสังคมด้วย นะครับมีน้อยแต่เพียงพอมีมาก ใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์โดยการบริจาคการวะกัฟการดูแลคนลำบากยากจน นี่ริสกีที่บารอกัต นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความบารอกัตกับริสกีเราโดยการ ขอพี่น้อง นะ อยากได้ริสกีที่บารอกัตเราต้องขอจากอัลลอฮฺ นะครับเนี่ยดูอานี้พี่น้องจำไว้เลย นะ ให้เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประการต่อมาสาเหตุที่ทำให้ริสกีบารอกัตคือเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติพ่อแม่พี่น้องเครือญาติเพื่อนสหายครูบาอาจารย์คนอาวุโส ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมันอะฮับบะอัยยุบซิตะละฮูฟีริซกิฮ วะยุนซะอะละฮูฟีอาซาริฟันยะซินรอฮิมะฮูนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครที่ต้องการที่จะให้ริสกี มีมาก มีบารอกัต ริสกีเพิ่มพูน นะครับ วะยุนซะอุละฮูฟีอาซาริและให้อายุยืน อัลลอฮ์เพิ่มอายุให้ฟันยาซินรอฮิมะฮู จงไปห้าพี่น้อง เราไม่ห้าก็เราโทรห้าพี่น้อง ไม่ใช่ไปห้าพี่น้องนั้นเพราะความอยากลำบากของเราไม่ใช่ การไปห้าพี่น้องนั้นคือไปห้าด้วยความคิดถึง ไปห้าด้วยความ รัก ไปห้าด้วยความเมตตา นะครับโดยเฉพาะคนแรกที่เราจะต้องไปคือ ปะหมาของเรา คนแรกที่เราจะทำความดี นะครับผมบอกอยู่เสมอว่าคนที่เนรคุณต่อสองพ่อแม่ อัลลอฮ์ไม่ให้มีชีวิตที่ดีในดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับ อุลามะทุกคน ไม่มีใครที่เป็นอุลามะและทรยศต่อสองพ่อแม่ นะครับ อิหมัมชาฟีอี ที่ผมบอกกับพี่น้องอยู่บ่อยครั้งว่า อิหมัมชาฟีอีพี่น้องโตมากับหมา รักหมามากเมตตาหมามากเลย จนกระทั่งวันหนึ่งท่านได้เป็นอิหมัมเป็นอุลามะ ตำราที่ท่านเขียนตำราแรกที่ชื่อว่าอัลอุมแม่ของฉัน นะครับ ฉะนั้นคนรักพ่อคนรักแม่คนให้เกียรติพ่อคนให้เกียรติแม่ คนเมตตาพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย คนคนนี้จะเจริญทาง ดุนยาและก็อาคิเราะห์ แต่คนที่เนรคุณนี่ เขาจะตายโดยสภาพที่ไม่สวยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า สองคนที่ถูกลงโทษก่อนตาย หนึ่ง อัลบักยูคนที่อาธรรม กับพี่น้องทำให้พี่น้องเจ็บใจ ทำให้พี่น้องเจ็บปวดด้วยลิ้นของเขาด้วยมือของเขาด้วยพฤติกรรมของเขา ด้วยสายตาของเขา ด้วยคำพูดของเขา อย่า นะครับ อย่าทำให้พี่น้องเจ็บปวดด้วยคำพูด อย่าทำให้พี่น้องเจ็บใจด้วยการกระทำนะครับเพราะนั่นคือการซอเลม นั่นคือการอาธรรม นะเรื่องของสมบัติ ทรัพย์สินสมบัติ นะครับ เราจะต้อง ระวังฮักกุลอาดัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองก็คือการทรยศ หรือเนรคุณต่อสองพ่อแม่ พ่อแม่แก่ชรา เราไม่กลับไปดูแล เราไม่ได้ส่งเสีย เราไม่ให้การดูแล นะครับ ริสกีก็ไม่มีความบารอกัต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกหะดีษตัวหนึ่งว่าตะอัลลามูมินอันซาบิกุมมาตะซิลูนบิฮิอัรฮามะกุม ตุอัลลิมู มินอันซาบิกุมจง เรียนรู้ ตระกูลของเรา นะครับจงศึกษา ตระกูลของเรา นะครับ ฉะนั้นใครที่มีตระกูลต้องรักตระกูลให้มาก นะอย่าไปใช้นามสกุลคนอื่น เราได้แต่งงานแล้ว กฎหมายก็ไม่ได้บังคับ ใครนามสกุลไรก็ใช้นามสกุลนั้นลูกมันได้รู้ว่าอ้อหมาฉันนี่นามสกุลอะไร และฉันจะไปหาตระกูลของฉันได้ทางหมาของฉันทางป่าของฉัน นี่พอเราแต่งงานปุ๊บเปลี่ยนนามสกุลผ่อนลูกหลานมาปุ๊บไม่รู้จักนะ เด็กบ้านผมรบกันยิงกันตายพอสัจจายไปแล้วโต๊ะเดียวกัน เปลี่ยนนามสกุล นะครับ ไม่รู้จัก พอไม่รู้จักแล้วมันเป็นปัญหาสังคม นี่สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนนี่ นะเราก็ยังท่านพี่น้อง ไปอำเภอและไปขอเปลี่ยนนามสกุลรับมา เพราะนั้นไม่ใช่กฎหมายบังคับ นะครับ แต่ก่อนนี่เรากลัวว่าไม่ได้รับมรดกเพราะไม่เปลี่ยนนามสกุล นะครับแต่ถ้าเราจัดทะเบียนสมรส มรดกได้แน่นอน ใครเอามรดกไปค่ายก็ไม่ได้ถ้าเมียไม่เซ็นถ้าผัวไม่เซ็น นะ อันนี้ก็ต้องระวัง เพื่อให้เกียรติใครล่ะให้เกียรติปะของเรา ให้เกียรติตระกูลของเรา นะครับ มีหะดีษตอนหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะ ใครที่อ้างว่า ปะ ใครที่อ้างคนหนึ่งเป็นปอ ทั้งที่เรารู้ว่านั่นไม่ใช่ปะของเรา สวรรค์นั้นฮารอมสำหรับเขา อัลลอฮ์จะไม่ให้คนนี้เข้าสวรรค์ นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้นามสกุลของเราไหมอันนี้ผมไม่กล้าที่จะไป ฟัตวาตรงนั้น แต่การที่เราไปนาซับ ในบางคนอ้างว่าฉันลูกหลานนบีฉันลูกหลานคนนั้นฉันลูกหลานคนนี้ เพื่ออะไรล่ะเพื่ออิมาประดับบารมี ประดับเกียรติ ต้องไปใช้นามสกุลคนนั้นเพราะนามสกุลคนนั้นก็มีเกียรติ แต่สกุลปะของเราไม่เกียรติ อันนี้ไม่ได้ เรานี่แหละเกียรติของปะเรา ไม่ต้องไปยืมเพื่อนมาให้เป็นเกียรติหรอก ถ้าเราลูกปะเราลูกหมาเรานี่แหละเป็นเกียรติ นะครับ นะ ตัวอัลลิมูมินอันซาบิกุมมาตาซิลูนบิฮิอัรฮามะกุมเพื่อว่าเราจะได้เชื่อม เครือญาติทุกพี่น้อง ผมนี่นามสกุลปัจจนี อยู่นครศรีธรรมราชนี่เราเข้าใจว่าตระกูลเนี่ยมาจากนคร แต่พอเชื่อมไปเชื่อมมาตระกูลของผมมาจากหัวเขา คนหัวเขานามสกุลปัจจนีมา เชื่อมกันไปเชื่อมกันมาพี่น้องพอมาแล่หน้าตาคนบ้านผมกับคนหัวเขา ในตระกูลปัจจนีนั้นเหมือนกัน คล้ายกัน สืบตระกูลพี่น้อง ไปห้า นะครับ นะตระกูลเดิมของผมคือคนหัวเขา ที่เขากระจัดกระจายกันไปอยู่ตามธุรกิจตามมาหากินก็ไปได้ลูกได้เมียกันที่นคร พอตอนหลังก็มีลูกหลานเขามาเรียนที่สงขลาเขาก็ไปทำกิจกรรมที่หัวเขา นามสกุลเดียวกันเขาก็สงสัย นะครับว่าเรานี่ตระกูลเดียวกันไหม พอมาถามคนเก่าๆคนแก่ๆที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็บอกว่าเคยมีและญาติพี่น้องเขาเคย อพยพจากหัวเขานี่ไปค่ายงัวค่ายควายอยู่แถวนครแล้วก็ไม่ลบมาเลย นะครับ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ความสำคัญมาก นะครับ มินอัจลาลิลลาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพี่น้อง ส่วนหนึ่งของการให้เกียรติอัลลอฮ์ก็คืออิจลาลุน อัล นะ ชัยบะตินมุสลิมีนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าส่วนหนึ่งในการให้เกียรติอัลลอฮ์ ก็คือการให้เกียรติอาวุโสของเรา นะครับก็คือคนแก่ๆของเรา ต้องให้เกียรติ ต้องให้ความสำคัญ นะครับ นะ ฟะอินนะซิละติรเราะฮิมมะฮับบะตุนฟิลอะห์ล การเชื่อมพี่น้องมันจะทำให้เรามีความรักกัน นะครับ ทำให้ญาติพี่น้องมีความรักกันไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนความคิดกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มัสรอตุนฟินมานทำให้สมบัติของเรา เพิ่มพูนพี่น้อง นะครับ ทำให้สมบัติของเราเพิ่มพูน มันสะอาตุนฟินอาซารีและทำให้อายุของเรายืนยาว แก้ไม่ค่อยแก้ง่าย นะครับคนที่ชอบเดินเยี่ยมเยียนพี่น้องโรคก็ไม่ค่อยมีพี่น้อง พี่น้องตรงนี้นั้น หนึ่งพี่น้องไส้เครือญาติ สองพี่น้องมุสลิม นะครับ ถ้าเรานอนยับอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ยสักพักโรคซึมเศร้ากิน ซึมเศร้ากินเสร็จพี่น้องที่รักทั้งหลายตามโดยกับโรคมะเร็ง ไม่โรคมะเร็งก็โรคร้ายๆโรคหัวใจ นะครับฉะนั้นเนี่ยนอนยับอยู่ในห้อง ออกมานอน ออกมาหนังออกมาคุยกับพี่น้องคนที่ไปมาเปิดบ้านของเรา วันดีคืนดีวันโยงวันหยุดพี่น้องไป ผมนี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเรานี่มีโรคอยู่3โรคปรางตาย ก่อนที่จะผมเดินบรรยายกับพี่น้องเนี่ยหมอว่าเป็นโรคนี้ไม่ให้ กินยาตลอดชีวิต หนึ่งโรคเก่า3 วันดี4 วันร้าย กินโนก็ไม่ได้กินยอดปักก็ไม่ได้กินตัวก็ไม่ได้กินพุงหัวพุงไก่ก็ไม่ได้ กินแล้วมันเจ็บ เจ็บนี่ก็ไม่รู้นะเขาว่าเจ็บเกิดนี่หมากว่าเจ็บ เจ็บว่าเผื่อนแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าคนเกิดนี่ก็เจ็บบนไหนแต่ว่าผมเป็นเกานี่ทุกปัดลมก็เจ็บ เปื่อนเดินเฉียดนี่ก็เจ็บ แต่ไม่รู้ว่าเจ็บเกิดนี่ทุกบัดลมเจ็บไหม ทุกแอเจ็บไหมผมไม่รู้นะแต่ว่าเจ็บเกานี่เจ็บจริงๆเจ็บมันไม่มีเหตุผลนั่น อัลลอฮ์ให้ไปตรวจเลือดให้หมดแล้ว เป็นโรคความดัน170ขึ้นดังวืดนะครับตานี่ลายหมดแล้ว นอนนี่เรารู้สึกว่าตีนของเรานี่อยู่เนื้ออยู่บนศีรษะนอนตีนลอยอยู่บนเนี่ย อ่ะก็ไม่กามคืนนี้ว่าไม่แล้ว นะครับ ความดันตอนนี้อยู่ที่110 120อยู่ตรงนั้นนะ ตรวจกี่ที่กี่ที่ก็อยู่ตอนนั้น กายาก็เราก็ต้องกินนะกินเพื่อ ผมถามว่าหยุดได้แล้วไหมหมอว่าอย่าหยุดแล้วหยุดก็เดี๋ยวมันติดกระเปื่อมขึ้นมาแล้วก็กินเพื่อ โรคกันให้หมดแล้ว นะครับ โรคที่สามคือโรคไขมันไอ้นี่ฆาตกรโหด รายที่สุด ไม่มีอาการ บางคนไม่มึนบางคนตาไม่ไล่ แต่ถึงเวลาอินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไปตรวจเลือดหมอว่า ให้แล้ว ก็มานั่งคิดว่าสาเหตุอะไรที่เราให้ พอนึกถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่เราทำความดีการที่ทำซอดะกอฮ์ดูแลเด็กกำพร้าดูแลเด็กยากจน25 ถึง 30ชีวิต นะครับเดินไปให้ความรู้พี่น้องวันละ2-3 ช่วงตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นวันนี้3บรรยาย3ตีเรียกว่า2ตี นะครับ ไม่ใช่พูดเพื่อต้องการจะโอ้อวดกับพี่น้องแต่ผมต้องการที่จะบอกว่าคนเรานะความดีมากมายแต่เราไม่ทำนะครับมันเป็นยาที่อัลลอฮ์เยียวยาอยู่ในอัลกุรอานหมด นะพี่น้องนะ ฉะนั้นการไปมาหาสู่กับพี่น้องนี้พี่น้องฮัมดุลิลละห์มีโอกาสได้มาเรียน ได้มาพบปะคนนั้นได้มาพบปะคนนี้ นะโต๊ะที่นั่งข้างหน้านี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า60 ถึง 70 ปีแต่แกมาทุกวัน นะครับ นี่คือความดี ด้วยความเนียดด้วยความอิคลาสคนรุ่นนี้นอนเตียงเลย ส่วนใหญ่ นะครับ นี่ผมจะบอกว่านี่คือเคล็ดลับที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงริสกี ไม่ได้มาเพื่ออื่นใดนอกจาก ทำความดีกับอัลลอฮ์
ไม่ละเลยกัน
นบีว่ายิ้มให้มากยิ้มให้มาก อัตตบัสซุมซอดะกอฮ์ การยิ้มนี่เป็นซอดะกอฮ์ 100% วะลาตุกซิรอัลฎอฮ์ อย่าหัวเราะมาก เพราะหัวเราะมากมันทำให้อายุสั้น ปล่อยไรพี่น้อง มันทำให้ใจมืด คนหัวเราะมากนี่มันเป็นดาบสองคม เรานั่งหัวกันเผื่อนคนที่ซ้ำเดินมาเขาเข้าใจว่าเรานี่หัวเราะเยาะเขาเพ้อเพ้อเขาทีบเอาได้ แต่ถ้าเรายิ้มให้เขาเนี่ยไม่มีคำว่าการยิ้มที่เซ่แซง ถ้าเรายิ้มให้เขานี่คือยิ้มทางบวก นะครับเป็นซอดะกอฮ์ นะครับ ให้สลาม ยิ้มให้อาหารพี่น้อง นะครับ เราซอดะกอฮ์ที่ได้ผลบุญมากที่สุดก็คือซอดะกอฮ์ที่เรา จับมือจากกระเป๋าไม่ออก พี่น้องเข้าใจไหม ซอดะกอฮ์ที่ดีที่สุดก็คือซอดะกอฮ์ที่เราตานีที่เหนียว ขี้ชิดนะ จักออกมาเลยแล้วก็ตั้งเลย นะ นั่นคือการไม่ใช่ข่มเหงนับสู้ของเรา นะก็เหงตัวเองนะครับก็ฝากกับพี่น้องนะอาจารย์มาแล้ว นะครับก็ข้อมาอัฟนะครับสิ่งใดที่ผมผิด พูดผิดประการใดก็ข้อมาอัฟจากพี่น้องอิสติฆฟาร์อัลเลาะห์ตะอาลา นะครับก็พบกันแล้ว ในเดือนหน้านู้นนะครับนะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์